พอเกี่ยวก็
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ สิมากอย แจ่วหวาน กินสมตอนเที่ยงตอนบ่าย น้ำตาลลง เอาหวานหวานมาแต่สิบสม แป้งนัวลงบัด เอานัวๆแก่โลด หัวเบิดเนาะ
ฮ่า
ตัวเสียหลาย
อืม
ป้าดเถอะสำสิแซ่บ ปลาบักขามก็เด้อบัดนี้เด้อ บักขามเจียงขามน้อยเนี่ยใหญ่เนี่ยบักซิมมันก็เด้อ เออแซ่บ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  แซ่บหลายแซ่บหลาย
เอาขามพี่น้อง ขามเจียง
ถ่ายบ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พันกล้วยให้ง่วงมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ง่วง ง่วงมันก็กินได้พี่น้องเอ้ยนี่นะ กล้วยปีกล้วยถึงนี่พี่น้องเอ้ย พันให้ง่วงกิน ตัดออกมันหกส่วนมันบ่เป็นหมาก หมากก็เป็นหมากบ่ตื่น เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยใหญ่งามเลยจ้ะ ง่วนหมักคือยังไงตัว พันไว้ให้งัว ไปพี่น้องไปกินสมผมค้ามพี่น้อง ทำเดี๋ยวกินหมูเบิดดอก เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็แล้วคักแล้วแน่เลยพี่น้องเอ้ย ปั้นซ้ำมื้อเช้านี่ เบิดแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยคันบ่ปิ้นหนา สำหรับปีนี้คือสิเบิดสำนี้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ งัวมันก็มักพี่น้องเอ้ยกล้วยๆนี่กินคักแท้เด้ โหนแฮนคักแท้ แท้ฮักเลี้ยงมาเด้พี่น้องเอ้ยนี่มันหันก็กินอยู่ มันแซ่บ
มองอย่างไร
มะขามเกียงพี่น้องเอ้ยกับแจ่วปลาแดก ผักขะแยงน้ำพี่น้องเอ้ยเสียแต่บ่มีกระปูน้อย มีกระปูน้อยใช่ไหมมันสิคักสิแซ่บ เว้าเลยน้ำลายเฮ้ยพี่น้องเอ้ย
หูห้อง
เตะได้สักพักหนึ่งที่มันจื้อเปิดใหญ่เลย
ตำมะขามถึง อันนี้ผักขะแยงเด้อพี่น้องผักขะแยง
ตำหง
ตำหุงพร้อมตำ เมียงพร้อมมื้อนี้หลายอย่าง
โอ้นะ
มาพี่น้องมา
แซ่บแซ่บแซ่บ
ฝั่งไทยฝั่งลาว กินสมน้ำกันพี่น้อง
พี่สมเด้อพอทิมเลย เฮ้ยเออ ก็ไม่เนาะ
เนี่ยมันงามคักนะกัน
มะขาม มะขามเปียง
มันก็ยังเป็นดอก
มาข้ามตึงให้ มาข้ามเตียง
โอ้ย
ความเจียงเลยความความใหม่
ว้าย ต้ม
ผม
โอ้ย พ่นตามเนาะ
ว่า ไปบางรายหนึ่งบ่
ตามอยู่พื้นพอพอ
อืมจะพ่อนะ
อืม
เอาตามมานำ
อยู่พื้นพอ ประแดกกับธรรมศาสตร์ประแดกทำเอง
ทำเอง
เออ
เจมก็ไปกินวะเอามาเห็ด
ประแดกกับปูหน้า
ไปกันเลย เอาไปเทมมา
อืมกินบางรายมันคือหาม
ไว้มันไปกินอะไร เพชรเพชรเพชร
มึงไม่พักแล้ว
ว่ามันตามมานำ
โอ้ยนี่ก็หวานพอแห้งแล้ว
แม่นให้ก็ให้ก็ไผ่กลัว
กินหวานหลาย พ่อพ่อหวานของหวานอยู่ กินสมน้ำแล้วก็กินข้าวน้ำ กินได้สองอย่าง
มันไหมพอเจน ไม่อยากก็
ตัว
ซีบุกตามมาหุงอีลูกมุมก่อน
ยังบ่มี
แค่ของเมื่อวานนี่แหละ
พอเจม
อืม
เอาทิ้นมาหาหนึ่งกูวะ
กินใช้
เด่นก็ไผ่
เฮ้ยกินแก่
อืมแกก็เอา ไม่พักกินน้ำมันหุงเลยนะ ไปใช่แน่
มันกินเบิดมาคำลายเถอะ
โอ้มันบ่เบิดเนาะ คนแบบอะไร
บดกันใส่ต้มกบตี เมื่อหนาไปตึกกบ
ให้บ่มันได้
โดนเขาอ่ะ หักแล้ว
เผ็ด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 
เออผมขับพี่น้องเอ้ย
เจมเจมจกกับพูดเยอะหน่อยเร็ว
จับมาละ
ข้ามน้อยห่อผักกระแยงพี่น้องเอ้ย ใครมีกับปูน้อยแห้งคัก
อันยังห่อ
มีกระแยงห่อมะขาม
ถามหมอว่ากันแย่ง
โอ้ย
พี่สมน้ำพริกเผาน้ำ
โอ้ยใส่เป็นหน่วยนี่เลย ตอนเคือ
บึ้น บึ้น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  ค่ะ ได้ค่ะเจ๊ โอ้ยค่ะ
นี่เถอะ ผักผัก
หลายพวก
อืม
อย่าอย่าอย่า เจม
เบิ้ง
<coughs> อย่าไม่ลูกอย่าแม่
ไม่ได้ตรงไหน
ได้บางอย่างมันหลับมา
โง่ ขากไล่พี่น้องเอ้ย สื่อตอนนอนขากปัญญังวันเนี่ย
อย่าเคาะลูกอย่าเคาะอย่าเคาะเจมเจม
อืม
ยายักยาวอยู่
กินน้ำโอ้ ยอยากกินน้ำ อยากกินน้ำ
มือกระด้ำดำมือนะผมว่า
ซ้อนมะขามพี่น้องเอ้ย
นี่มือดำเนาะ
เอ้า
บัวจัก
แล้วใช้ว่าบางทีแก่นะโอ้ย
มันมันบ่ถึงแก่
โอ้ย
เจ็บเจ็บ
ตอนนี้ผู้ที่กินมันเป็นเปลือกเลย
คำบอกไปขอเป็นแบบนี้
ให้มากินบ่
เอามา
กูลงขุก
ไม่ได้พี่
ชั่วบะคุง
เรียกออก
มันคืออะไรใส่เป็นหน่วย
ชั่วบะเครือกับบะคุงใส่กัน สิมายังฮะ มาทิม กินยังวะนะ
เอาหยัง
เอาหมากเดียว
แก่
เมื่อเดี๋ยวหายไปไปไปหลีเก็บไป
เบิด
อืมมีแต่แนวเบิดเนาะ บ่เบิดมะขาม
แก้วกับเบิด
เห็ดมองว่าไอ้ของใครว่ามันกินยำมันหิว
เบิด ตำหุงก็เบิดแจ่วก็เบิดบ้า
มึงข้าวผัดย่างกินแจ่วลายกับข้าว
ว่าบักคำบ่ได้หน่อยเนาะ
มึงเอาไปใช้เบิดแล้วมั้ง
ใช่
ขากินได้ประแดกมันมะขาม
เออ
หวาน
ประเด็กธรรมศาสตร์เฮ็ดเอง
แกงหน่อไม้เป็นเศษ
ปรุงแต่งเอง ทั้งมะขามทั้งกระปู
โอ้ยเช็ดแขวแท้ กินไปอีกมากเช็ดแขวบัด
เป็นคนแต่ว่าเจ็บกระโต
อืม
ก็อิ่มแล้วบัดนี้
ที่ตึงกว่านี้ก็หน่อยผู้ดีถาม
พอแล้วมือใหม่จะกินใหม่
เละ
มันนี้อิ่มเลยสิ
มื้อนี้อิ่มแล้วมื้อนี้
ที่ตึงกว่านี้ครับ
เบิดแจว
นี่ทำนี่ผู้ดีนี่
ถ้วยหนึ่งเลย
นี่นี่
อืม
มันเป็นในอีกหน่อยนะผู้ดีผู้ดีที่ประสาทนะ
มันบ่แม่นมะขามเจียงติ มันตื่น
พอแล้วพอแล้วท้องบ่ดีพอ
ก็
มือใหม่จะกิน คุณเราก็บ่เอาน้ำเย็นมาเลยเนาะ
เนาะ อ้อม เฮ็ดแค่ แล้วขออกขอใจพ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชมทั้งหลายเนาะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงสำนี้ คลิปหน้าจังพบกันใหม่สบายดี